จากห้องเล็กสู่โลกกว้าง ช่องทางประโยชน์บนโลกสื่อสารไร้สาย สู่ทุกกลุ่มเป้าหมายในชุมชน จาก กสทช.ศูนย์ USO Wrap ห้องบริการอินเทอร์เน็ตสาธารณะเพื่อชุมชนจาก กสทช.โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลอ่าวลึกน้อย อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ เริ่มเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 โดยมีนายนิรุตบุตรเล เป็นผู้ดูแลศูนย์ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนได้เข้ามาใช้บริการคอมพิวเตอร์ และเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ภายในศูนย์มีคอมพิวเตอร์ให้ผู้ดูแล 1 เครื่อง และคอมพิวเตอร์พร้อมหูฟังสำหรับให้บริการอีก 10 เครื่อง มีเก้าอี้ที่นั่งสบาย มีสมาร์ททีวี 1 เครื่อง ปรินเตอร์สำหรับปริ้นงาน 1 เครื่อง และ Wi-Fi ฟรี 24 ชั่วโมง ขั้นตอนการใช้บริการ 1. ผู้ใช้บริการต้องปฏิบัติตามหลัก 3 ล เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 โดยการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าใช้บริการทุกครั้ง 2. ผู้ใช้บริการต้องลงทะเบียนก่อนการใช้งานทุกครั้ง 3. หลังจากการใช้งานขอความร่วมมือจากผู้ใช้งานทำแบบประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการศูนย์ กิจกรรมที่ผู้ดูแลศูนย์ให้บริการความรู้แก่ผู้มารับบริการ อบรมการรับมือกลโกงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อบรมเรื่องการพิมพ์สัมผัส อบรมวิธีการค้นหาข้อมูล อบรมการใช้โปรแกรมออฟฟิศเบื้องต้น และการใช้โปรแกรมในการทำ VTR เพื่อนำเสนอผลงาน สอนวิชาวิทยาการคำนวณให้กับนักเรียนทุกวัน วันละ 1-2 ชั่วโมง ให้บริการโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนบ้านอ่าวลึกน้อย ขอใช้บริการ ประชุมออนไลน์ สอนออนไลน์ การฝึกอบรมต่างๆ ฝึกอบรมการเล่นฟุตบอล จากนักฟุตบอลทีมกระบี่ FC เพื่อไปแข่งขันในระดับอำเภอ ทำให้ชนะเลิศได้อันดับที่ 1 ฝึกอบรมการเล่นเปตอง จากนักกีฬาเปตอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอ่าวลึกน้อย ขอใช้สถานที่เพื่อเป็นจุดบันทึกข้อมูล ผู้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด-19 เข็มที่ 2 หน่วยสอบที่ 57 สมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอใช้สถานที่เพื่อจัดการประชุม และผู้ดูแลศูนย์อบรมวิธีการใช้โปรแกรมในการประชุมแบบออนไลน์ให้กับหน่วยสอบ ให้บริการนักเรียนในด้านวิชาการและสันทนาการ ผลจากการที่กสทช.จัดให้มีบริการโทรคมนาคมนั้น ช่วยเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้าถึงการติดต่อสื่อสารมากยิ่งขึ้น ได้รับข้อมูลข่าวสารที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น คนในชุมชนสามารถเข้ามาใช้บริการคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต พิมพ์งาน ปริ้นงาน และอื่นๆ รวมถึงเป็นศูนย์เรียนรู้ให้แก่เยาวชน บุคคลทั่วไป สามารถเข้ามาเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีขั้นพื้นฐาน เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งอาจจะมีประโยชน์ในการนำไปใช้ในอนาคตได้ ชุมชนบ้านอ่าวลึกน้อย ขอขอบคุณสำนักงานกสทช.เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้จัดให้มีศูนย์บริการสิ่งดีๆ แบบนี้เพื่อชุมชน